อี พี่ออย หนูเหม็นกลิ่นเหงื่อ
พี่ว่าอาจจะเคยออกข่าวอาชญากรรมละมั้ง
ยามแก่
จริงๆไม่น่าจะจ้างมาให้เปลืองเงินเดือนบริษัท เข้ามากินของรวมกับนักแสดง อดอยากขนาดนั้นเลยเหรอ ร้อน
น้องดาววีคิดสมาย
How could you cancel our job like this? Miss Nafon is not an ordinary actress.
I'm not okay.
You have to pay the fine for us. Hello? Hello? วางสายไปแล้วค่ะคุณน้ำฝน
ทำยังไงดีล่ะคะพี่ออย งานยิ่งหายากๆอยู่ ยังจะมาโดน cancel อีก
ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก เดี๋ยวน้ำฝนไม่มีสมาธิแคสงาน
แล้วงานนี้เราจะได้เหรอคะพี่ออย ฝนไม่มีเงินผ่อนคอนโดแล้วนะ
ได้สิ คุณเฟิร์นที่เขาเป็นนักแสดงหลักของซีรีส์เรื่องนี้ เขาเป็นเพื่อนพี่ เดี๋ยวพี่จัดการให้
ขอบคุณค่ะพี่ออย
ไม่เป็นไร พี่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเธอนี่ พี่ก็ต้องดูแลเธอ ทานอะไรรองท้องก่อนไหม มีชากาแฟโอวัลติน
อืม เอาโอวัลตินค่ะ
ได้จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้าคุณออย
อ้าวคุณเฟิร์น เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีค่ะ แล้วคุณออยล่ะคะ
สบายดีค่ะ นี่น้องน้ำฝนเป็นเด็กในสังกัดออยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงคะคุณเฟิร์น ตรงปกอย่างที่ออยบอกไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
งั้นก็เซ็นสัญญาเลยสิ
เออแต่ว่า
แต่ว่าอะไร คุณเฟิร์นติดอะไรหรือเปล่าคะ บอกออยมาได้เลยนะ
ติดตรง budget นะคะ ผู้จัดเขาให้มาคิวละสองหมื่นแต่คุณออยขอมาคิวละสองหมื่นห้าลดได้ไหมคะ
หูย อย่าลดเลยค่ะ เพราะน้ำฝนเขากำลังดัง และบทเป็นถึงเพื่อนนางเอก อีกอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็แค่ ยี่สิบ คิว ออยได้กันไม่กี่แสนเองนะคะ ไว้ถ้ามีงานหน้าค่อยมาต่อรองกันนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะลองคุยกับผู้จัดนะคะ เอ้าคุณออม
สวัสดีค่ะคุณเฟิร์น ออมมาสายหรือเปล่าคะ
ไม่นะ ตอนนี้ผู้จัดเขาติดงานอยู่ เดี๋ยวเขาจะมาคุยเอง
ค่ะคุณเฟิร์น
พอบทเพื่อนนางเอกเขาอยากได้ที่ถูกใจเขา ขอตัวก่อนนะคะ พอดีว่าเฟิร์นมีคิวถ่ายต่อ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง นี่เธอจะมาแคสบทเพื่อนนางเอกเหรอ
เออใช่ค่ะ
หน้าตาอย่างเธอเนี่ยนะ ไม่รู้จักอายบ้างเลย กลับไปเถอะ จะได้ไม่ผิดหวังร้องไห้
ขอบคุณค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หนูแค่อยากมาหาประสบการณ์ในการแคสงานค่ะ
ได้แค่ประสบการณ์จริงๆแหละ
อี พี่ออย หนูเหม็นกลิ่นเหงื่อ
นี่ บริษัทนี้เขาให้ยามแก่ๆมากินของร่วมกับนักแสดงเหรอเนี่ย
พี่ออย แต่หนูคุ้นหน้าเขาอยู่นะ
พี่ว่าอาจจะเคยออกข่าวอาชญากรรมละมั้ง
คุณลุงคะ จะทานอะไรดีคะ โอวัลตินหรือกาแฟไหมคะ เดี๋ยวหนูชงให้
แล้วหนูไม่เหม็นกลิ่นเหงื่อเหรอลูก
ไม่เห็นได้กินเลยนี่คะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูชงให้
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูไปนั่งพักผ่อนเถอะลูก
ค่ะคุณลุง
ร้อน
โอ๊ย
ถอยไป เป็นไงบ้างนะฝน
น่าจะไม่โดนเท้าค่ะ แต่ว่าน่าจะโดนรองเท้า คุณลุงคะ เป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ขอบใจมาก เออ เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ถามมาได้ รู้ไหมรองเท้าฉันเท่าไหร่ ถ้ามันเสียหายขึ้นมา มีปัญญารับผิดชอบไหม
ยามแก่ จริงๆไม่น่าจะจ้างมาให้เปลืองเงินเดือนบริษัท เข้ามากินของรวมกับนักแสดง อดอยากขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมต้องว่าแรงขนาดนั้นคะ ถึงลุงเขาจะเป็นรปภเขาก็เป็นคน มีศักดิ์ศรีไม่ต่างอะไรจากพวกเรา เงียบไปเลย ยามแก่คนนี้เขาเป็นพ่อเธอหรือไง
นี่หนู หนูมาแคสเป็นนักแสดงไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ทำตัวให้เป็นแบบอย่างของสังคม
หืม ปากดีแบบนี้ ขอเอาน้ำร้อนลวกปากสักหน่อยเถอะ
หยุดนะ จะทำอะไรอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณเฟิร์น ยามแก่คนนี้ทำน้ำร้อนหกใส่หนูน้ำฝนค่ะ และยังจะกล้ามาว่าพวกเราอีก สมควรโดนน้ำร้อนล้างปากแล้วค่ะ
คุณเฟิร์นคะ บอกผู้จัดไล่ออกไปเลยค่ะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
เธอนั่นแหละไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง จะไล่เขาออกได้ยังไง ก็เขานี่แหละเป็นผู้จัด
คุณลุงเป็นผู้จัดเหรอเนี่ย พี่ออยทำยังไงดีคะ
ทำไมผู้จัดถึงใส่ชุดรปภล่ะคะ หรือว่ามีคิวถ่าย
ก็คนที่แสดงเป็นรปภเขาป่วยกระทันหัน ผู้จัดท่านอยากสนุกก็เลยมาแสดงแทน
คุณเฟิร์น มีคิวถ่ายผมแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายก่อนนะ
ได้ค่ะ เออแล้วบทเพื่อนนางเอกล่ะคะ
ให้หนูคนนี้แล้วกัน
จริงเหรอคะ คุณลุง อุ๊ย ท่านผู้จัด
หนูชื่ออะไรนะ
หนูชื่อออมสินค่ะ
นี่แหละที่จะเป็นตัวอย่างของสังคม ต้องสวยทั้งหน้าตาและจิตใจ คุณเฟิร์น ซีรีส์เรื่องหน้าของผม เอาน้องเป็นนางเอกนะ
ค่ะ
นางเอก ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วคุณเฟิร์นคะ ยังมีบทอื่นเหลืออีกไหมคะ
มีค่ะ
เลทเท่าไหร่ล่ะคะ
ห้าร้อยค่ะ ตัวประกอบผ่านหู เอาก็เอา ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ค่ะ เชิญกลับไปก่อนได้เลยค่ะ คุณออมคะ เชิญขึ้นไปเซ็นสัญญาด้านบนค่ะ
ได้ค่ะ พี่ออยเอายังไงดีอะ
ไว้กลับไปคิดกันก่อนแล้วกัน
แล้ว เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอะคะ
เออ
จำไว้นะคะ คนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคมได้ ก็ต้องเป็นคนดีตั้งแต่ภายใน ไม่ใช่ดีแค่หน้าตา แต่จิตใจนั้นหยาบกระด้าง แบบนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีกับใครไม่ได้หรอกนะคะ
อ๋อ โครงการนี้ไม่มีบ้านแฝดนะคะ มีแต่บ้านเดี่ยว
มีนะบ้านแฝดป้าเห็น
เอ๊ะ ป้า ถามจริงๆเถอะ จะมาดูบ้านหรือจะมาป่วน
นี่หนู ป้ามีเงิน ป้ามาซื้อบ้าน หนูมาดูถูกป้าแบบนี้ได้ยังไง
ออม ลูกค้ารอที่แปลงสามสิบสองแล้วนะ อย่าลืมเตรียมเอกสารไปคุยกับลูกค้าด้วยล่ะ
ค่ะคุณเฟิร์น นานๆหนูจะได้ปิดจ็อบบ้านกับเขาสักทีพลาดตลอดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก โอกาสเธอมาแล้ว ปิดจ็อบให้ได้นะ
ค่ะคุณเฟิร์น ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะ มีคนมาดูบ้านค่ะคุณเฟิร์นเขารออยู่ข้างล่างค่ะ
อ้าวเหรอ
อุ๊ย ได้ค่าคอมรวยเลยละสิวันเนี้ย เอ้า แล้วลูกค้าที่เข้าไปรอแปลงสามสิบสองล่ะคะคุณเฟิร์น
เออ จริงด้วย งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปดูให้
เดี๋ยวหนูขอตัวลงไปข้างล่างนะคะ
จ้ะ
เอ๊ะ แบบนี้แล้วค่าคอมล่ะคะคุณเฟิร์น
แหมฉันไม่เอาหรอกนะขายได้ฉันก็ให้เธอแหละ เธอลงไปดูลูกค้าข้างล่างไป
ค่ะคุณเฟิร์น ขอบคุณนะคะ
น้ำค่ะ
ขอบคุณจ้ะ
แต่งตัวอย่างนี้นะจะมาซื้อบ้าน สวัสดีค่ะ หนูชื่อออมนะคะ ไม่ทราบว่าสนใจบ้านขนาดเท่าไหร่เหรอคะ บ้านเดี่ยวของเรานะคะ Type A จะอยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ตารางวาค่ะ Type B นะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ตารางวาค่ะ ส่วน Type C จะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ เป็นแบบ Luxury ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณป้าสนใจบ้านเดี่ยวแบบไหนคะ
ป้าจะเอาบ้านแฝดที่มันติดกันนะคะ
อ๋อ โครงการนี้ไม่มีบ้านแฝดนะคะ มีแต่บ้านเดี่ยว คุณป้าต้องการขนาดไหนคะเดี๋ยวหนูแนะนำให้ค่ะ
มีนะบ้านแฝดป้าเห็น ป้าจะซื้อให้หลาน ป้าจะได้อยู่คู่กันกับหลาน
ไม่มีหรอกค่ะ คุณป้าอย่าเถียงหนูสิคะ หนูเป็นเซลล์ที่นี่มาห้าปีแล้ว โครงการนี้เขาขายแต่บ้านเดี่ยวค่ะ
หนูนั่นแหละเถียงป้า
เอ๊ะ ป้า ถามจริงๆเถอะ จะมาดูบ้านหรือจะมาป่วน จิตไม่ปกติใช่ไหม อ๋อ หนูรู้แล้ว ป้าคงอยากจะมาหาบ้านพักคนชราใช่ไหม ใช่ไหม
นี่หนู ป้ามีเงิน ป้ามาซื้อบ้าน หนูมาดูถูกป้าแบบนี้ได้ยังไง
ป้า เอาตรงๆเลยนะ สภาพแบบนี้ ใส่เสื้อแบบนี้ หิ้วกระเป๋าผ้า จะมาซื้อบ้านหลังละสิบล้าน ขั้นต่ำ หรือราคาถูกสุดก็ห้าล้านห้า นี่ป้าเล่นตลกคาเฟ่ปะเนี่ย เสียเวลา แม่บ้าน พาป้าเขาไปส่งป้อมยามด้วยนะ แล้วอย่าให้มาเพ่นพ่านในโครงการอีก
สรุปเอาสองหลังติดกันเลยใช่ไหมคะคุณจิรายุ เดี๋ยวเฟิร์นจะได้ book ไว้ให้
ได้ครับคุณเฟิร์น แต่ผมขอรอคุณยายผม ให้ท่านมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ เป็นเซลล์ดูแลคุณจิรายุ เมื่อกี้นี้ออมติดธุระนิดนึงอะค่ะ
อ๋อครับ
คุณเฟิร์นคะ เรียบร้อยดีไหมคะ
คุณจิรายุเขาเลือกสองหลังเลย
ฮะ สองหลัง
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเขารอคุณยายเขามาตัดสินใจอีกทีนึง
ถ้าเป็นสองหลังแบบนี้ คุณจิรายุน่าจะวางมัดจำก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพลาด
นี่นี่นี่หลังนี้แหละบ้านแฝดนี่ใช่บ้านแฝด
ไม่ใช่ค่ะคุณป้า
นี่ นี่แหละนี่แหละหลังนี้เลย นี่นี่นี่
ไม่ใช่ค่ะ
หลังนี้ นี่นี่สองหลังนี้แหละบ้านแฝด
นี่ป้า กลับไปกินยาเขย่าขวดไป อย่ามาป่วนโครงการนี้ แม่บ้าน ฉันบอกให้เธอพายายป้านี้ไปส่งที่ป้อมยามไง
คือ ป้าเขาไม่ยอมไปอะค่ะ
ออมใครเหรอ
ก็ยายป้ามาป่วน บอกจะซื้อบ้านแฝดบ้านแฝดทั้งๆที่โครงการเรามีแต่บ้านเดียวสิคะคุณเฟิร์น
ฉันไม่ได้โกหกนะ นี่ไงบ้านแฝดสองหลังที่ฉันจะซื้อ ใช่ไหมมิว
ใช่ครับคุณยาย
คุณยาย
ใช่ เขาเป็นคุณยายผม ทำไมคุณถึงเรียกคุณยายผมว่ายายป้า
เท่านั้นยังไม่พอนะ เขายังดูถูกยายสารพัดสารเพ
ป้า เอาตรงๆเลยนะ สภาพแบบนี้ ใส่เสื้อแบบนี้ หิ้วกระเป๋าผ้า จะมาซื้อบ้านหลังละสิบล้าน ขั้นต่ำ หรือราคาถูกสุดก็ห้าล้านห้านี่ป้าเล่นตลกคาเฟ่ปะเนี่ย
ออม ทำไมเธอดูถูกลูกค้าแบบนี้
หนูขอโทษนะคะคุณยาย ขอโทษนะคะคุณจิรายุ
ฉันอาจจะสื่อความหมายผิดว่าบ้านเดียวติดกันสองหลัง มันคือบ้านแฝด แต่เธอก็ไม่ควรจะดูถูกก้าวร้าวใส่ฉันแบบนี้
ค่ะ หนูขอโทษค่ะคุณยาย
คุณยายครับ สรุปเอาสองหลังนี้นะครับ
จ้ะ
เธอไม่ต้องดีใจหรอกออม เพราะค่าคอมมิชชั่นสองหลังนี้ ฉันจะตัดเข้ากองกลาง และฉันจะหักเงินเดือนเธอด้วย
คุณเฟิร์น คุณเฟิร์น
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณจิรายุกับคุณยายไปเซ็นสัญญาการจองได้เลยนะคะ
จ้า
คุณเฟิร์นหนูขอโทษนะคะ